สวัสดี ผมบ๊อบบี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Anger Foot Start เกมค้างเลย โอ้ เพลงจะโดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ยเล่นยังไงกันเอ่ยไม่มี tutorial กด E ว้าว ส้นเท้า ใช้สตีนประตูคืออะไร double Q Open the door Open the door Open ไม่เอา เปิดประตู เต้นเยาะเย้ยผมด้วย ไอ้เคตัวเมื่อกี้หยามเกียรตินักสู้ผู้นี้ ไปแบบไว อะไร เมื่อกี้ตุ๋ยหลัง ไม่ใช่ลูกผู้ชายทำไม มีไหม มา เปิดประตู หลบ หลบ เปิดโอ้เลเวล1เคลียร์ผมขออนุญาตปิดเพลง เพราะว่าผมมีเพลงที่น่าจะดีกว่านี้ เพราะผมคิดว่าผมน่าจะมีเพลงที่สนุกกว่านี้ ก็ปิดเพลงไปก่อน เฮ้ย รอบนี้มีปืนว่ะ ยกมือขึ้นไอ้หนุ่ม โยนทิ้ง ไม่มี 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 เอามีนี่ เซ็นเซอร์ให้ด้วยว่ะ เฮ้ยวุด โอ้ Respawn เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เปิดประตู เปิดประตู ปัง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  เปิดประตู ปังปังปัง ไม่มีจำได้ห้องนี้ อยู่ห้องนี้เฮ้ยปืน ไม่มีลูก ยังไม่ได้เปิดห้องนี้เลย ไม่มีอะไร เอ้ยเอ้ยวางอาวุธลง วางอาวุธลง ไม่งั้นจะโดน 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 หลบ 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 โยน วิ่งหลบ เกมมันง่ายแล้วเร็วดีนะ ด่านที่3มีกี่ด่านกันวะ มาต่อกันด่านที่3แต่ปืนมันมีแค่6นัดอะผมว่ากระสุนมันให้น้อยไปนะ เอาจริงๆ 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 โยนโอ้ยโอ้ หลบ พลาดนิดหน่อย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ easy ดูมอนตอนผ้าอ่ะใจอ่ะไม่มีอ่ะใจ ใจใจใจ ไม่มีอะไรเลย เอ้า นี่แหละเตะซ้ำด้วย ห้องอะไรอ่ะใจใจ ใจอ่ะผ่านแล้วเหรอ ใช้เวลาไป1 นาทีโคตรนะ ตีนกูเป็นอะไร โอ้ดูกล้ามขา โอ้ my god นี่เธอดูดิ ดูสิ ดูดินี่มีคนโทรมาฮัลโหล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 ไม่ทำอะไรเอ๊ะ What the fuck อะไรฟังไม่รู้เรื่องที่รักมีคนโทรมาวางไม่ได้ สดชื่นอะไรแป๊บนึงนะตีติดอะ ที่รักตีติด ที่รัก ตีติดตีติดตีติดตีตีกูติด <laughs> หลี ลูก หยิบเอ้า มาไงเนี่ยพอดูชัดๆรองเท้ากูเปล่าวะคู่นั้น เกินไปเปล่า อุ้ย อุ้ยปะ จบนมุมประตู มุมประตู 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 อ๋อประตูอยู่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โคตรเยอะ ตัวปืนก่อนตัวปืน ตัวปืน หลบโอ้ เหมือนจะมีถังระเบิดเอาใหม่ ยิงไม่โดน โยนโยนหลบ เหลือสองนัด เคลียร์ ไปครับ ยิง ดูก่อน โอ้
Jingle, jingle, jingle all the way. You got me.
โอ้โหไปเลย อุ้ยอุ้ย Don't kill me Don't kill me Don't kill me นี่แน่ เอารองเท้า คืนมา ว้าย เอ้ยเอ้ย ไม่มีอาวุธเลยเหรอไม่มีอาวุธเลย ถีบเขาให้ ถีบ ได้ละรองเท้า Put your hands up เฮ้ย ประตูปริศนา ว้ายว้าย ฟ้า speedrun เล่นตัวนี้ เล่นตัวนี้ เล็งถังรอ ตุ้ม เข้า ตันถีบเก็บปืน ถีบ ถีบเข้าไปในห้องมีตัวหนึ่ง มีสองตัว ปาปืนถีบ เปิดประตู นี่แค่ด่าน3ไหมแค่ด่าน3โอ้ no scope no scope ลบลบลบขอปืนกระบอกใหม่ขอปืน Yes Put your hands up bro Put your hands up Put your hands up bro Put your hands up Put your hands up Put your hand อ้าว ไม่สับเนี่ย Put your hands up bro เราจะเคลียร์ ไม่ฟังห้อง Put your hands up Put your hands up Put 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 to talk ฐานมันระเบิดเนี่ย ไม่มีปืนแล้วไม่มีปืนแล้ว แน่ แน่ จะเป็นเครื่องเอาเปล่า ผ่านสักทีขาด2ตัวช่างหัวแม่งไม่สนละไปตามล่าเอารองเท้าคืนกันเราทหาร ด่านที่5 Open the door Open ว้าวดูตีเดี๋ยว Put your hands up Put your hands up bro ลูกหมด ลูกหมดใจเย็นดิ ปาดหัวคมๆเปิด หมดแม็กหมดแม็ก ตูตี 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 Put your hands up Put your hand Put your hand Put your hand motherfucker Motherfucker ใครถีบวะเอาดีๆได้ดีๆ มา โอ้เปิดไป เปิดไปกราดยิง แล้วก็ห้องข้างหลัง หันซ้าย ได้หนึ่งหัวได้โอ้ปาดปาดปาดโยนทิ้งเก็บปืนพกกระโดดทีบ โอ้ปาดหัวคมๆอ้าวตาย มา ตายหมดเคลียร์ ห้องน้ำ ห้องนี้มีตัวหนึ่ง ทิ้งปืนเก็บใหม่ทิ้งปืนแล้ว เก็บใหม่ ทิ้งเก็บใหม่ ทิ้งเก็บใหม่ไม่ใช่นี้อ๋อไม่มีแล้วเหรอปืนพกก็ได้โอ้โหไม่มีลูกอีกหนักเดิมอีก โอเคกระโดดถีบขาคู่ เอ้ยยังไม่ตายโอ้ ด่านที่5มัน ยากจัง วะ ใช้กระสุนแบบประหยัดเก็บปืนพก ไม่ผ่านสักทีโว้ย ลบลบ no บาดเจ็บ no damage no damage โอเค หมดตี้ ว่าไม้กระบองมันตีไกลเหลือเกิน กระโดดถีบขาคู่เอ้ย ขู่แม่งไม่ตาย ทิ้ง ถีบ ผ่านแล้วขาดตัวหนึ่ง ด่านสุดท้ายของวันนี้ เฮ้ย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  ระเบิด โอ้ easy ไพ่วะ โดดถีบขาคู่ หลบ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  หลบ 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 หลบหลบ หลบ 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 ขอปืนหน่อยไม่มี เฮ้ย ว้ายว้าย นี่ ผ่าน